บทที่12แต่งตัวให้จื่อเมิ่งจนงามเซี่ยยี่หลัวเขินอายยิ่งนัก ลูบสันจมูกตามสัญชาตญาณ กล่าวด้วยท่าทางเก้อเขินเล็กน้อย คือจื่อเมิ่ง6 ขวบแล้วไม่ใช่หรือ เจ้าเองก็8 ขวบ เป็นเด็กโตแล้ว แม้จะเป็นพี่น้องแท้ๆ แต่ถึงอย่างไรก็เป็นชายหญิง เรื่องอย่างการอาบน้ำให้จื่อเมิ่งข้าจะทำเอง รอให้นางเติบใหญ่จนอาบเองได้ ค่อยให้นางทำ พวกเจ้าคิดเห็นเช่นไร นางกล่าวเป็นนัยกึ่งอธิบายกึ่งขอความเห็น น้ำเสียงถ่อมตัวเสียยิ่งกว่ากระไร เซียวจือเสวียน เขารู้สึกเอะใจ เพราะไม่เคยเห็นเซี่ยยี่หลัวสนทนาเชิงปรึกษากับพวกเขาเช่นนี้มาก่อน เซี่ยยี่หลัวในอดีตเป็นคนหัวรั้นพูดจาเด็ดขาดไม่ใช่หรือ เมื่อครู่นี้นางกำลังขอความคิดเห็นจากพวกเขาอย่างนั้นหรือ ทั้งยังคล้ายว่านางกำลังอธิบายให้พวกเขาฟังว่าเหตุใดจึงต้องทำเช่นนี้ ระหว่างที่เซียวจือเสวียนตกตะลึงงัน เซี่ยยี่หลัวเกรงว่าเขายังมีความระแวงจึงกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนต่อ หากเจ้ายังไม่วางใจก็เฝ้าอยู่นอกประตูห้องข้า ถ้าภายในห้องมีอะไรผิดปกติเจ้าก็เข้ามา เช่นนี้ดีหรือไม่ ไม่รู้เพราะความอ่อนโยนของเซี่ยยี่หลัวทำให้เซียวจือเสวียนเชื่อใจหรือเพราะประโยคสุดท้ายของนางทำให้เซียวจือเสวียนวางใจ สุดท้ายเซียวจือเมิ่งก็เข้าไปในห้องของเซี่ยยี่หลัว เซียวจือเสวียนเฝ้าอยู่ด้านนอก เซี่ยยี่หลัวถอดเสื้อผ้าให้เซียวจือเมิ่งด้วยความอ่อนโยน นางสวมใส่เสื้อผ้าไว้หลายชั้น แม้แต่เสื้อผ้าในฤดูร้อนก็สวมไว้ เสื้อนวมผืนบางด้านนอกไม่เพียงแค่บางแต่ยังขาดด้วย มีบางจุดที่ปุยฝ้ายหายไปแล้ว เหลือเพียงชั้นบางๆ ไม่สามารถต้านทานความหนาวเย็นได้เลย เด็กคนนี้ใบหน้าซีดเซียว ร่างกายซูบผอม ผอมจนเห็นกระดูก บนกายไม่มีเนื้อสักนิด เส้นผมก็หยาบกระด้าง มองแวบเดียวก็รู้ว่าขาดสารอาหารอย่างหนัก ตอนที่เซี่ยยี่หลัวอุ้มนางเข้าไปในอ่างอาบน้ำ ก็รู้สึกว่าตัวเบาเหลือเกิน ราวกับอุ้มกระดูกกองหนึ่งก็มิปาน เซี่ยยี่หลัวรีบเบือนหน้าหลบเพื่อเช็ดคราบน้ำตา ก่อนเริ่มอาบน้ำสระผมให้เซียวจือเมิ่ง ภายในห้องอบอุ่นมาก หลังจากเซี่ยยี่หลัวกลับมาก็จุดฟืนเพื่อทำให้ห้องอุ่นขึ้น วางเสื้อผ้าจำนวนหนึ่งไว้ข้างๆ ผึ่งอยู่ข้างเตา เซียวจือเมิ่งนั่งอยู่ในน้ำอุ่น น้ำถึงระดับไหล่แช่จนรู้สึกอุ่นสบาย ถ้าว่าถึงอย่างไรเซี่ยยี่หลัวก็เพิ่งจะเคยช่วยอาบน้ำให้เป็นครั้งแรก เซียวจือเมิ่งรู้สึกกังวลเล็กน้อย ตอนที่เซี่ยยี่หลัวช่วยเช็ดตัวให้นาง นางนั่งอยู่ด้านในไม่กล้าขยับเขยื้อนราวกับหุ่นกระบอกก็มิปาน เซี่ยยี่หลัวรู้ว่านางจะอึดอัดบ้างจึงพูดคุยกับนางเป็นระยะ เพื่อทำให้นางผ่อนคลายลง ระหว่างที่อาบน้ำให้เซียวจือเมิ่งก็อาบน้ำด้วยความนุ่มนวล ใช้สบู่ของนางถูเต็มร่างกายท่อนบนเซียวจือเมิ่งส่งกลิ่นหอมละมุน เซียวจือเมิ่งคิดไม่ถึงว่าเซี่ยยี่หลัวจะใช้สบู่ของตัวเองอาบน้ำให้นาง ไม่กล้าหายใจแรงด้วยซ้ำ เพียงนั่งอยู่ภายในอ่างปล่อยให้เซี่ยยี่หลัวอาบน้ำให้นางอย่างอ่อนโยนจนสะอาด เซี่ยยี่หลัวแย้มรอยยิ้มอยู่ตลอด บอกให้เซียวจือเมิ่งยกมือและแหงนหน้าเป็นครั้งคราว เซียวจือเมิ่งทำตามอย่างว่าง่ายในช่วงแรกเซียวจือเมิ่งไม่กล้ามองนาง ในภายหลังคงเพราะคิดว่าเซี่ยยี่หลัวจะไม่ด่าแล้ว เซียวจือเมิ่งจึงกล้าเงยหน้าขึ้นมองเซี่ยยี่หลัวเป็นระยะ เซี่ยยี่หลัวพบว่าในที่สุดนางก็กล้ามองตัวเองแล้ว ภายในใจย่อมรู้สึกดีใจด้วยเหตุนี้ จึงอาบน้ำให้นางด้วยความนุ่มนวลยิ่งกว่าเดิม หลังจากอาบน้ำเสร็จ เซี่ยยี่หลัวบอกให้เซียวจือเสวียนที่อยู่ด้านนอกยกน้ำร้อนเข้ามาอีกหนึ่งถัง เพื่อผสมน้ำร้อนกับน้ำเย็นจนได้ที่แล้ว เซี่ยยี่หลัวใช้กระบวยตักน้ำทีละกระบวย ชะล้างตัวเซียวจือเมิ่งจนสะอาด น้ำที่ผสมจนได้ที่ราดบนตัวทำให้รู้สึกอบอุ่นและสบาย เซียวจือเมิ่งอาบจนไม่อยากลุกด้วยซ้ำ ในที่สุดก็อาบเสร็จ เซี่ยยี่หลัวใช้ผ้าสะอาดผืนหนึ่งห่อผมของเซียวจือเมิ่งไว้ จากนั้นจึงใช้ผ้าเช็ดตัวอีกผืนหนาห่อตัวเซียวจือเมิ่ง ก่อนอุ้มนางออกมา หลังเช็ดคราบน้ำบนกายจนแห้งแล้วจึงวางเซียวจือเมิ่งลงบนเตียง เลิกผ้านวมขึ้นห่มไว้บนตัวของเซียวจือเมิ่ง เครื่องนอนอุ่นๆ นุ่มๆ อันอบอุ่นราวกับได้นอนอยู่บนปุยนุ่นก็มิปาน นอกจากนั้นเครื่องนอนของเซี่ยยี่หลัวก็หอมละมุนมากเหมือนกับตัวนาง เซียวจือเมิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วบนกายมีแต่กลิ่นหอมรู้สึกสดชื่นนัก ไม่ได้รู้สึกกลัวเท่าไหร่แล้ว มือเล็กจับผ้านวมไว้ สายตามองตามการเคลื่อนไหวของเซี่ยยี่หลัว เซี่ยยี่หลัวหยิบเสื้อผ้าที่ผึ่งไว้ข้างเตาไฟขึ้นมา หลังจากผึ่งไฟเสื้อผ้าจึงมีความอบอุ่น เซี่ยยี่หลัวรีบสวมให้เซียวจือเมิ่ง เสื้อด้านในยังเป็นเสื้อตัวเก่าของเซียวจือเมิ่ง คืนนี้เซี่ยยี่หลัวคิดจะเย็บแก้เสื้อซับในที่ตัวเองใส่ไม่ได้แล้วอีกสองตัว เสื้อตัวในของเซียวจือเมิ่งตอนนี้ทั้งเก่าทั้งขาดมีรอยปะเต็มทั้งตัว หลังจากใส่เสื้อด้านในเสร็จ เซี่ยยี่หลัวสวมเสื้อนวมที่ตัวเองเย็บแก้เสร็จแล้วให้เซียวจือเมิ่ง เมื่อสวมเสร็จ เซี่ยยี่หลัวยิ้มพร้อมกล่าว ดูท่าข้าก็มีฝีมือดีเหมือนกันนะ เย็บแก้ได้ไม่เลวเลย เสื้อผ้าของเซี่ยยี่หลัวล้วนเป็นเสื้อผ้าเนื้อดี อย่างเสื้อนวมที่สวมอยู่บนกายของเซียวจื่อเมิ่งในตอนนี้ ผ้าด้านนอกเป็นผ้าฝ้ายละเอียด ด้านในเป็นปุยฝ้ายชั้นหนา เมื่อสวมบนกายทำให้อบอุ่นสบายตัว เซียวจื่อเมิ่งมองเสื้อผ้าที่สวมบนกายของตัวเองด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลน กล่าวด้วยท่าทีหวั่นเกรง พี่สะใภ้ใหญ่ ข้าไม่เอาเสื้อใหม่ เซี่ยยี่หลัวยิ้มพร้อมกล่าว ไม่ได้ซื้อมาใหม่ เป็นเสื้อผ้าที่ข้าใส่ไม่ได้แล้วแต่ยังใหม่อยู่ จึงเย็บแก้ขนาด เจ้าดูสิ ใส่ได้พอดีตัวเลยไม่ใช่หรือ อบอุ่นหรือไม่ เซียวจื่อเมิ่งกัดริมฝีปาก มองเซี่ยยี่หลัวด้วยท่าทางหวั่นๆ ก่อนมองดูเสื้อนวมบนกายตัวเอง นี่เป็นเสื้อนวมพื้นสีชมพูลายดอกไม้สีฟ้า หลังจากเย็บแก้แล้วยังหลวมเล็กน้อย แต่เสื้อนวมย่อมต้องเป็นเช่นนี้ แน่นเกินไปจะขยับตัวลำบาก เซียวจื่อเมิ่งรู้สึกราวกับฝันไป นั่งอยู่ในผ้านวม ปล่อยให้เซี่ยยี่หลัวเช็ดผมนางจนแห้ง ทั้งสองฝ่ายต่างเงียบงัน เมื่อเซียวจื่อเสวียนที่คอยเฝ้าอยู่ด้านนอกตลอดไม่ได้ยินเสียงจากด้านใน จึงกลัวว่าจะเกิดเรื่องกับน้องสาว จึงผลักเปิดประตูเข้าไปทันที ประตูห้องถูกเปิดออก สองคนด้านในไปมองทันที เซียวจื่อเสวียนเห็นน้องสาวตัวเองนั่งอยู่ในผ้านวม ส่วนเซี่ยยี่หลัวก็กำลังช่วยเช็ดผมให้นางอย่างตั้งใจ ส่วนเสื้อผ้าบนกายน้องสาวไม่ใช่ที่เคยใส่อยู่ทุกวัน นางสวมเสื้อนวมสีชมพูลายดอกไม้สีฟ้า เสื้อนวมลายดอกใหญ่พอดีตัว เหมือนตัดเย็บขึ้นมาเพื่อนางโดยเฉพาะ เซียวจื่อเมิ่งเห็นพี่ชายเข้ามา จึงเอ่ยเรียกพี่รองด้วยท่าทีตื่นเต้น เซี่ยยี่หลัวยิ้มพร้อมกล่าว เข้ามาพอดี เจ้าช่วยเอาน้ำพวกนี้ไปเททิ้งให้ด้วย นางจำได้ว่าเซียวจื่อเสวียนเคยพูดไว้ว่างานหนักต้องให้บุรุษทำ เซียวจื่อเสวียนเห็นน้องสาวยังอยู่ดี จึงผ่อนลมหายใจด้วยความโล่งอก มองเซียวยี่หลัวด้วยท่าทีประหลาดใจ แต่มิได้กล่าวสิ่งใด เพียงยกถังน้ำไปเทเท่านั้น เมื่อเขากลับมา เซี่ยยี่หลัวจูงมือเซียวจื่อเมิ่งเดินออกมาจากห้อง เมื่อเซียวจื่อเมิ่งเห็นพี่ชายก็วิ่งไปหาเขาด้วยท่าทางตื่นเต้น พี่รอง ตัวเซียวจื่อเสวียนสกปรกจึงรีบยื่นมือกันนางให้ห่าง ก่อนถอยหลังสองก้าว มองน้องสาวจากศีรษะจรดปลายเท้าอย่างพินิจ เส้นผมถูกหวีเป็นมวยน่ารักสองข้างเหมือนซาลาเปาลูกเล็กสองลูก ข้างหนึ่งมีเชือกผูกผมผูกไว้หลายเส้น ส่วนที่เหลือปล่อยลู่ลงข้างหู เมื่อลมพัดผ่านจึงพลิ้วไหว นางแต่งตัวเช่นนี้ดูดีเสียยิ่งกว่ากระไร จบตอนค่ะ